นี่ครับดูผลงานนะโอ้โห ปวดแขนไปแล้ว
ปวดเลย
เอออ่ะดูนะครับวันนี้นะครับ
ฮึบ ย่า
นกแสกพาเพลินนะครับนั่นนะโอ้โห นี่ครับนกแสกพาเพลินนะครับ
ตัวกำลังเลยอะ
นะนี่
เออ ปวดแขนเลย
โอ้โห นกแสกนกแสก
ปวดแขนเลยนะ
อื มปวดแขนก็มา
อืม
นะ โอ้โหตัวนี้นกแสกจัดโปรอยู่นะ ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับนะนะจัดโปรให้อยู่นะครับใครสนใจก็ต้องรีบเลยนะ
อยู่นิ่งๆไอ้น้อง
โอ้ยตัวนี้วิ่งแล้วตัวนี้วิ่งไปแล้วโอ้โหโอ้โอ้จอกโอ้ย
ห้วย
เลี้ยงไม่เก่งเหมือนปักเลยว่ะ อือหือ
เราไม่เสียนไงเราไม่เสียน
เอาโอ้ โอ้โหนกแสก
เราไม่เสียน
ไม่เลี้ยงไซส์ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเรียงซ้ายเราเรียงจำนวน
อ๋อเลี้ยงจำนวนใช่ไหม
จำนวนเรียงจำนวน
อือหือ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
นับเลยนะ
อ่ะ นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าตัวนะครับดูกับไซส์นะเอาเหยื่อมาตัวไหนใครของน้าสีอะไรสีเหลือง นะไซส์สวยๆนะครับกบกบยางนกแสกนะครับนะ
เจ็ดหน่อย
นกแสกนะครับนะนะนี่โอ้โห
ฝากกดเหยื่อก่อนแป๊บนึงมือเถอะ
นะ ออกหมายนะครับ
เนี่ยกดอะไรแล้วกดไปแล้ว
นี่ออกหมายก็ไม่กี่ชั่วโมงนะไม่กี่ชั่วโมงนะครับกับยางรุ่นนกแสกนะครับนกแสกพาเพลินนะ โอ้โห อ้าวนะมามามาดูเหยื่อดูเหยื่อนะครับนกแสกพาเพลิน
กดเบ็ดก่อน
โอ้โห นะ
มา
ไหน นี่ นี่นี่ ดูนกแสกนะครับนะนะนี่ กบยางนะครับหนังอ่อน
ใบหลิวใบหลิวตัวไม้ด้วย
โอ้โหนะนี่
ตีน้ำป๊อด
อ่าจอกสีขาวนะแดงสีเหลืองนะครับก็ฝาก
สุดติ่ง
ฝากผลงานด้วยนะครับสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับนะนะร้านกบกระโดดเพชรบุรีนะครับใช้แล้วยางยันทนนะครับนะนะลุยทุ่งนาเหมาะนะครับ
ยอด
ลุยวันนี้ลุยอะไรนะลุยแหน
ลุยแน่ลุยบัว
โอ้โห
ลุยเละเลย
เละตุ้มเป๊ะนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ